มาถึงในเรื่องราวของการขยายประเด็นที่นี้ครับจาก มาถึงเรื่องราวของทางด้านการขยายประเด็นที่นี้ครับจากประเด็นร้อนเมื่อสักครู่นะครับ จากประเด็นร้อนเมื่อสักครู่นะครับ เรามาอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นการขยายประเด็นที่นี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้นะครับ เป็นเรื่อง จริงๆแล้วผมไม่ค่อยนำเสนอเท่าไหร่นะเรื่องนี้ครับเพราะว่าไม่อยากส่งเสริม เรื่องราวของการซื้อ หวยซื้อลอตเตอรี่ ถึงแม้ว่าจะมีคนถูกนะทุกครั้งไปแต่ว่าคนไม่ถูกมีมากกว่าและตอนนี้สื่อเองก็มีการโหมเรื่องราวของการเล่นหวยอย่างบ้าคลั่งนะครับ ทำให้สังคมไทยเราเป็นสังคมที่เรียกว่าฝากความหวังไว้กับหวยแทนที่จะซื้อเพื่อความสนุกกลายเป็นว่าหวังร่ำรวยจากหวยจากลอตเตอรี่ครับ แต่ว่าที่จะนำเสนอไปต่อไปนี้เป็นคนที่ถูกหวยจริงครับแล้วก็ตั้งถึง90ล้านแต่เขาเองก็มีน้ำใจถูกมาตั้งแต่ปี61นะครับแต่ก็มีน้ำใจก็คือ มีการนำเอาเงินนี้มาแจก ให้แก่พี่น้องประชาชนครับแล้วแจกเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์เลยครับใช้พารามิเตอร์แจกทิ้งมาจากอากาศเลยครับผมจากท้องฟ้าเลยเราไปดูกันนะครับเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีรวยแล้วก็ไม่ลืมพี่น้องประชาชนนะครับแจกเงินแล้วก็แจกทองให้แก่ทางด้านคนที่เป็น เรียกว่าเป็นชาวบ้านนะฮะที่อยู่ในคุ้มเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะฮะชื่นชมตรงนี้หมายความว่าชื่นชมที่เขามีพฤติกรรมอย่างนี้ครับเป็นคนที่เรียกว่าเข้าใจนะฮะเข้าใจ ในส่วนของ พี่น้องประชาชนด้วยกันนะครับผมนะฮะ ผมก็เลยนำเสนอเรื่องนี้ครับไม่ใช่ว่าเป็นการส่งเสริมให้ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แต่ประการใดนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเรารวยแล้วอย่าลืมพี่น้องป้องปายของตัวเองบางคนนี้พอถูกหวยหรือลอตเตอรี่มานี่ปิดบ้านเงียบกิ๊บเลยนะครับแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับ แต่ว่าสาวใหญ่คนนี้ครับดวงเฮงครับถูกหวย15ใบรวยเลยครับรับไป90ล้านตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่งวดวันที่1พฤศจิกายนปี61แต่ว่ามีการจัดงานวันเกิดและก็ทำบุญใช้พารามอเตอร์บินโปรยเงินแจกนะครับ 70,000 บาททอง1สลึง30เส้นรวมมูลค่ากว่า 300,000 บาทคืนความสุขให้แก่ชาวบ้านพร้อมอวยพรให้เจอแต่สิ่งดีๆครับ นี่คือคืนความสุขเรียกว่า พารามิเตอร์ปันสุขครับเรียกว่าหวยปันสุขนะฮะชาวอุดรครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับเมื่อเช้าวันที่12กรกฎาคมผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่171หมู่10บ้านหนองเหี้ยโอ้โหชื่อ <laughs> ขอโทษนะฮะคือมันชื่ออย่างนี้จริงๆนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยคุณนพรบอกจาบสุภาพจัดรายการนับมือได้เนี่ยฮะปากกาขาสั่นอยู่บ่ได้เศร้าได้ว่ายัง เฮียว่าท่าน ออกอากาศได้จังไหนว่าท่าน บ่ใช้วิจารณญาณไม่ใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการออกอากาศว่าท่าน แต่ว่ามันเป็นชื่อจริงๆครับพี่น้องครับเป็นบ้านหนองเฮียครับตำบลหนองว่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับเพื่อไปพบกับนาง วันลีปัญญาใสอายุ 48 ปีนะครับสาวผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 นะครับหมายเลข 149840 เลขที่ออก 149840 แล้วไม่ได้ถูกเพียงแค่ใบเดียวครับพี่น้องครับ ถูกทั้งสิ้น 15 ใบครับพี่น้องครับตั้งแต่ปี 61 รับเงินมาหน่อๆเลยครับ ก่อนหักภาษีนะครับ90 ล้านครับ แล้วเธอเองก็ตั้งแต่ได้รับเงินมา90 ล้านเธอก็มีการจัดงานทุกครั้งที่ครบรอบวันเกิดครับ เธอจัดงานฉลองวันเกิดครับปีนี้ก็เหมือนกันปี 63 นะครับเธอก็ฉลองวันเกิดครบรอบ 48 ปีครับและก็มีการทำบุญบ้านโดยมีการจัดอาหารเลี้ยงแขกที่มาอวยพรมากกว่า 200 คน ถ้าเผื่ออยู่ในชนบท 200 คนนี้ถือว่ามากเลยนะครับ 200 คนนี่ครับและก็มีการจัดหมอลำให้ชมฟรีด้วยและก็มีกิจกรรมที่สำคัญในงานก็คือการแจกทองคำหนัก 1 สลึงครับจำนวน 30 เส้นครับและก็เงินสดอีก 20 บาทครับจำนวน 70,000 บาทรวมแล้วมูลค่าทั้งหมด 300,000 บาทครับให้กับชาวบ้านและก็ผู้ร่วมงานโดยภายในงานยังเคร่งครัดเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ด้วยการทุกคนที่มาร่วมงานนะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยและก็มีการวัดอุณหภูมิให้แก่แขกที่มาร่วมงานทุกคนแน่ปฏิบัติตาม คำสั่งของจังหวัดอย่างเคร่งครัดอันนี้น่าชื่นชมครับนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการรวมตัวกันถึง200กว่าคนนะครับแต่ว่าก็ ทุกคนต้องสวมหน้ากากนะฮะ หน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องมีการวัดไข้แต่ว่าตัวระยะห่างนี่ดูแล้วไม่มีระยะห่างครับ <laughs> แต่ว่ามีการวัดไข้แล้วก็สวมหน้ากากนะครับเอ้าก็ยังดีแหละครับผมนะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อดูระยะห่างแล้วเขายังมีปัญหาอยู่นะฮะ Social Distancing ไม่มีครับ โดยเวลาประมาณ 16 นาฬิกาครับพันตำรวจโทสุรพลทองเงินคนนี้ก็เป็นสารวัตรสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีครับได้นำเอาพารามอเตอร์หรือว่าร่มบินนะครับจากชมรมร่มบินอุดรธานีจำนวน 10 เครื่อง แล้วก็นำห่อธนบัตรฉบับละ 20 บาทจำนวน 70,000 บาทครับแล้วก็มีห่อกระดาษมีชื่อและก็ลายเซ็นของนางวันลีจำนวน 30 แผ่นครับ คือมีใบธนบัตร ใบละ 20 บาทนี้ 70,000 บาทนะครับขึ้นไปที่ ร่มบิน และก็มีกระดาษที่มีชื่อและก็ลายเซ็นของนางวันลีนี่ 30 แผ่นครับถ้าเผื่อใครเก็บ ห่อกระดาษนี้มีชื่อและก็ลายเซ็นของนางวันลีได้ครับสามารถเอาบัตรนี้ครับไปแลกเป็นทองคำกับนางวันลีครับ1เส้นเส้นละ1สลึงครับนะและครั้งทั้งหมดนี้ครับขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านหนองเฮียที่ว่านี้ครับจากนั้นก็โปรยห่อกระดาษเงินและก็กระดาษทองลงมาครับโดยมีชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มายืนรอแงนทะเลอยู่ครับผมนะฮะรอเก็บกันอย่างสนุกสนานครับจาก200คนที่มาร่วมงานครับพอรู้ข่าวปรากฏว่าทั้งหมู่บ้านแห่มาเลยทีครับกว่า 3,000 คนครับโอ้ย <laughs> ตอนมาร่วมงานฉลองวันเกิดมีแค่200พอบอกว่าจะมีการแจกเงินเด้อท่านพี่น้องเอ้ยรมบินได้นะครับใบละ20 บาท 70,000 ใบท่านและการยังแจกทองอีกเส้นละสลึงท่าน30 เส้นโอ้ยพี่น้องปากต่อปากเมาทูเมาครับแห่กันมาเบิดหมู่บ้านแล้วทั้งงานครับเบิดตำบลมาเลย 3,000 คนพี่น้องเอ้ยครับโดยใช้เวลาในการโปรยครับประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะโปรยเสร็จครับ โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็อส.มาช่วยงานอีก30นายก็คาดว่าคงจะได้รับเบี้ยเลี้ยงจากทางด้านนางวันลีด้วยนะฮะ ที่มาคอยอำนวยความสะดวกเพราะเกรงว่าจะเกิดการโกลาหลเหยียบกันตายครับผมหรือว่าอาจมีการแย่งชิงกันและก็ทะเลาะเบาะแว้งกันครับเพราะว่าเงินนี่ไม่เข้าใครออกใครนะครับ ไม่เข้าใครออกใครทั้งเงินทั้งทองด้วยนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีอส.และก็ตำรวจครับกว่า30นายมาคอยอำนวยความสะดวกรักษาความสงบเรียบร้อยครับ ส่วนผู้ที่เก็บกระดาษนะฮะส่วนผู้ที่เก็บกระดาษได้นะครับที่มีชื่อและก็ลายเซ็นของนางวันลีส่วนมากนี่จะเป็นเด็กและก็เยาวชนพอแล้วแลนไว้ได้ฝนซึ่งนี่แลนไว้ตัวนะครับเบื้องละคล้ายๆตุ๊ตู่เดี๋ยวนี้ฮะ เป็นเด็กและเยาวชนเมื่อพบเก็บได้ทองคำก็วิ่งไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเช่นน้องแชมป์และก็น้องตั้นครับอายุ14ปีครับเป็นชาวบ้านหนองเฮียนะครับสองผู้โชคดีได้ทองคำเล่าว่าดีใจและก็มีความสุขที่สุด happiness นะครับ ก็จะนำลายเซ็นนี้ไปแลกกับสร้อยคอทองคำนำไว้เป็นทุนการศึกษาและก็ขอบคุณแม่วันลีที่แจกโชคให้ในวันนี้ครับนั่นนะฮะ นี่ทางด้านเยาวชนนะฮะเก็บได้แต่ว่าก็มี ผู้ใหญ่นะฮะ เป็นคนที่อายุก็มากแล้วครับเก็บได้เหมือนกันก็คือนางปิยพรยุพาภักดิ์ครับอายุ47ปีครับหนึ่งในผู้โชคดีได้รับทองคำเล่าว่าช่วงค่ำนี้เดินทางมาเป็นแขกร่วมงานวันเกิดนางวันลีแล้วก็จอดรถยนต์ไว้ที่สนามโรงเรียนนะครับแล้วก็เดินทางมาร่วมงานกับเพื่อนพอเดินมาใกล้ๆบ้านพบ กระดาษในถังขยะครับ จึงเก็บมาเปิดในบ้านครับพบว่าได้เงิน20บาทครับแล้วก็ทองคำหนัก1สลึงดีใจมากจึงนำไปแลกขึ้นเงินทันทีครับโอ้ยครับผมเป็นแต่ออนซ่อนแต่ละเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพนะฮะคนที่เขาตามเก็บนะฮะ แม่ เขาก็มีความคิดสร้างสรรค์นะ <laughs> ขึ้นแล้วก็โปรยมาเลยครับใช้เวลาร่วม2ชั่วโมงนะครับ นักข่าวเองก็เลยไปสอบถามนางวันลีเจ้าของวันเกิดครับ เป็นจะได้ไม่ใหญ่คุณป้ามันไม่ใหญ่อายุ40กว่าปีเองนะฮะเป็นไอ้ป้าวันลีสบายใจดีใจนอได้แจกเงินแจกทองให้แก่พี่น้องปองปลายบ้านเฮ้าว่าซั่นบ้านน้องเฮียนะครับผม คุณป้าวันนี้ก็บอกว่าโอ้ยคุณนาคามันนี่ก็มีเป็นการคืนความสุขจะแล้วเห็นคสช.เพิ่นว่าคืนความสุขให้แก่พี่น้องประชาชนและก็มีตู้ปันสุขเนาะป้าก็เลยคิดว่าเอ้าก็สิบินโปรยปันสุขให้แก่พี่น้องป้องไปบ้านน้องเฮียนี่แหละฮะ โดยเฉพาะทางด้านญาติพี่น้องแล้วก็แขกคนที่มาร่วมงานนี่ครับ โดยวันนี้ก็แจกทองคำหนัก1สลึงไป30เส้นนะครับก็บ่ค่อยรู้บันไดหรอกนะครับได้เงินมา90ล้านก็เลยมาแจกมันเป็นปีที่3แล้วนะครับ แจกทอง1สลึงไป30เส้นแล้วก็เงินอีก 70,000 บาทรวมทั้ง2อย่างมูลค่ากว่า 300,000 บาทคุณนักข่าวเคยเห็นอยู่บ่ผู้ใดแน่เกิดว่าในเมืองไทยได้เห็นแบบนี้เฮ็ดคือป่ามีอยู่บ่เฮอนะครับผมนะครับ ส่วนแนวคิดที่จัดงานวันเกิดแล้วก็แจกเงินและทองเพราะว่าภูมิใจนะฮะภูมิใจไทยอีสานครับถูกหวย90ล้านเพราะว่าเทวดาคงมองเห็น เราเป็นคนดีนะครับผมแน่คนซื้อหวยคนซื้อลอตเตอรี่เป็นคนดีมันแม่นอยู่บ่ <laughs> ผิดศีลได้เลยการพนันได้นี่นะครับผิดศีลหา ผิดศีลหา ผิดศีลหาได้นี่เนาะเล่นการพนันครับผมนะฮะ และอีกทั้งเป็นวันเกิดแล้วก็ทำบุญบ้านด้วยจึงขอมอบความสุขให้แก่ผู้โชคดีคนไหนไม่ได้ทองก็เอาเงินไปนะฮะใบละ20บาทคนที่ได้ทองก็ให้มีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกับป้าเด้อนะครับโอ้เจ้าของเงิน90ล้านครับแจกงวดนี้กว่า 300,000 อ่ะน่าภูมิใจเด้อครับผมน่าภูมิใจนะครับเป็นอีกนิดนึงนะเอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่งครับคุณป้านี้ นางบรรลีปัญญาใสอายุ48ปีนะครับนะฮะเป็นคนที่อยู่ที่บ้าน หนองเหี้ยตำบลหนองว่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีทำบุญครบ48ปีแจกเงินแล้วก็แจกทองโดยใช้ร่มบินในการโปรยครับกว่า2ชั่วโมงครับเป็นเงินสดและก็มีชื่อลายเซ็นแล้วก็นำเอาการนี้ไปแลกเป็นทองคำหนัก1สลึงได้นะฮะ30เส้นครับ30ใบครับอ่ะก็ขอชื่นชมแนวความคิดดีๆนะฮะที่นำความสุขมาให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรานะครับ แต่ว่าจะให้ส่งเสริมว่าให้ซื้อหวยนี่ซื้อลอตเตอรี่นี่ผมก็ไม่ส่งเสริมนะฮะถ้าเผื่อจะส่งเสริมก็คือว่าเอาเงินที่จะซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยนี่ครับเก็บใส่กระบอกไม้ไผ่เอาไว้ครับใส่คลังออมสินเอาไว้พอสิ้นปีมาเราก็จะถูกหวยเองอย่างแน่นอนครับและเป็นชัวร์ด้วยครับชัวร์ด้วยอาจจะไม่มากเท่ากับถูกจริงๆแต่ว่าได้เงินแน่นอนครับนะฮะ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับก็ไปที่เจริญทรัพย์โครงการพิเศษนะครับตอนนี้เจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการทั้งหมด14โครงการนะครับและก็ในช่วงนี้เขามีการจัดโครงการพิเศษ ขึ้นมา3โครงการด้วยกันโครงการแรกนี้เป็นอาคารพาณิชย์4คูหา2ชั้นสไตล์โมเดิร์นมาตรฐานการก่อสร้างนี่ก็คือ มาตรฐานของเจริญทรัพย์มั่นใจได้เลยนะครับมาตรฐานของเจริญทรัพย์นี้มั่นใจได้เลยเป็นอาคารพาณิชย์2ชั้นสไตล์โมเดิร์น4คูหาหน้ากว้าง4เมตรลึกเข้าไป 15.5 เมตรครับ อยู่ที่ซอยชยางกูล42นะครับไปมาสะดวกมากครับบอกว่าซอยแต่ว่ามันกว้างอย่างกับถนนครับ นะครับอยู่ใกล้กับบิ๊กซีแมคโครโลตัส ขนส่งนะครับและก็สนามบินนะครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านท่านประธานหอการค้านิมิตสิทธิไตรนะครับจะซื้อเป็นบ้านพักก็ได้เป็นออฟฟิศก็ได้จะทำมาค้าขายก็ดีครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเข้าไปดูได้นี่คือโครงการแรกครับ ส่วนโครงการที่2นะครับกับโครงการที่3จะเหมือนกันคือเป็นบ้านเดี่ยวนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกันครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับ174ตารางเมตรครับส่วนเนื้อที่ดินเริ่มต้นที่60ตารางวาครับ โครงการที่2นี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกะเหลืองจะก่อสร้างเพียงแค่5หลังส่วนโครงการที่3จะอยู่ข้างโรงแรม A+ ครับจะก่อสร้างทั้งหมด11หลังครับ แต่ว่าเป็นสไตล์เดียวกันเลยครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำหลังคาสูงปัญญาและก็พื้นที่ใช้สอย174ตารางเมตรเหมือนกันเหมาะกับผู้ที่ ต้องการบ้านหลังแรกครับหรือ คนที่ทำงานมาชั่วชีวิตนะครับเกษียณอายุราชการแล้วอยากจะกลับมาอยู่ที่อุบลเราอยู่อมอแมะเพียงแค่2ตายายเพราะว่าลูกเต้าก็เรียนจบมีงานทำอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศก็อยู่กันเพียงแค่2คน3ห้องนอน2ห้องน้ำนี่เหลือเฟือมีที่จอดรถ2คันด้วยนะครับเหมาะมากทีเดียวนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่า แหมช่วงนี้โควิดระบาดนะครับกำลังทรัพย์หยอบแยบเหมือนกันครับคุณเกตนี่จะขอซื้อเฉพาะที่ดินก่อนได้ไหมนะครับ ยังไม่พร้อมจะสร้างบ้านคุณเกตบอกว่าจัดให้ครับเอาที่สบายใจครับจัดให้ถ้าเผื่อซื้อเฉพาะที่ดินนะครับก็มีเริ่มต้นตั้งแต่60ตารางวาครับนะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 0856321118 นะครับเจริญทรัพย์โครงการพิเศษแต่ต้องบอกว่าราคาที่ดินหรือว่าราคาโครงการนี้ระหว่างโครงการ2กับโครงการ3ราคาไม่เท่ากันนะครับทั้งที่แปลนเดียวกันขนาดเนื้อที่เท่ากันแต่ว่าราคาไม่เท่ากันเพราะว่าราคาต้นทุนมาต่างกันคุณเกตบอกตรงๆอย่างนี้เลยครับเพื่อความสบายใจครับ ส่วนผู้ที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับเข้าไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Hover ครับ ตอนนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่เขาเรียกว่าเป็น All New Isuzu D-Max ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change ครับ นั่นคือนะครับ นั่นคือ เขาจะมีการปรับโฉมใหม่หนึ่งก็คือว่าตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลย นะครับ โดยเครื่องยนต์ 3.0 นะครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่ให้แรงม้าสูงถึง190แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ450นิวตันเมตรครับ ในขณะที่ตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่านะครับ เป็น generation ที่2ครับ เป็น Gen 2 โดยให้แรงม้านี้คือ150แรงม้าครับตัวแรงบิด350นิวตันเมตรนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไป เลือกซื้อได้นะครับทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ และขณะเดียวกันตัวภายในที่นี้ครับตัวเครื่องยนต์เปลี่ยนแล้วนะครับตัวภายนอกเขาก็มีการปรับโฉมใหม่ครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันรูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคครับดูดีมากทีเดียวตั้งแต่เคยมีมานะครับส่วนภายในครับออกแบบได้อย่างสวยงาม interior นะครับออกแบบได้สวยงามมากครับดูแล้วเหมือนกับรถเก๋งหรือว่า รถบรรทุกเป็นเหมือนกับรถเก๋งหรือว่ารถ SUV อย่างดีครับ ไม่เหมือนรถกระบะเลยครับเหมือนรถเก๋ง หรือว่ารถ S หรือว่ารถเก๋งซีดานหรือว่ารถ SUV อย่างดีครับและก็รวมทั้งตัวพวงมาลัยเห็นไหมฮะ แกน ตัวพวงมาลัยหรือว่าจะเป็นในส่วนของชุดเกียร์ต่างๆนะครับดูดีมากทีเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครนะครับที่อยากจะ ซื้อรถวันนี้ตรงไปทางนั้นอีซูซุตามปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับและเขามีแคมเปญนะครับถ้าเผื่อใครที่ซื้อรถวันนี้นะครับเขาให้ขับฟรี3เดือนติดต่อสอบถามได้ที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ นะฮะไปได้เลยครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการครับจากใจของทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานครับ